มื้อนี้ก็พาลูกพาหลานมาเลาะหลิ้นอยู่ที่ ไอเต็ก เนาะ เป็นวันอาทิตย์ของไผหลายๆคน และเป็นวันหยุดของไผหลายๆคนที่ว่าพากันไปหลิ้นนู่นนี่นั่นเนาะ และทุกคนเดพากันไปหลิ้นไส คอมเมนต์บอกกันได้อยู่ใต้คอมเมนต์เลยเด้อ หลักๆเลยก็จะพากันมาเลาะซื้อเกิบให้คุณชายเนาะ นั่นก็คือคุณสามีนั่นเองจ้า พอแต่มาฮอดลูกสาวมันก็มาวนใส่เกิบเอาเกิบมาใส่นำทุกคนเอ้ย นางสำแดงถ้าเบิ่งเด้อว่าสิไปได้ฮอดจักกี่น้ำ ขี่ไปบ่พอเท่าใดก็เมื่อยแล้วทุกคนเอ้ย ให้พ่อจูงย่างเอาบัดนั้นนะ และนางก็ลิ้นตามภาษานางว่าซั่นแหละทุกคน บ่เห็นจะเก่งเนาะ ซื้อก็ยังซื้อสี่ตีนสี่ล้อละ และนี่ก็แม่นกระเป๋าทุกคน มีแต่กระเป๋างามๆเนาะ ลูกสาวมีลูกสาวลูกหยังแล้วก็ซื้อไปให้นี่โอ้สวย และนี่ก็แม่นร้านเกิบที่ว่าท้าวเห็นแล้วทุกคน หมายตาหมายหยังไปแล้วเนาะ สองสายมักแฮง แต่ว่าก็บ่เอาจักเทื่อเนาะ จับแล้วก็จับอีก แล้วก็ย่างไปต่อ แล้วพี่สาวก็มาซื้อเคสโทรศัพท์ และอีฉันก็เลือกให้พี่สาวเอง และหลังจากนั้นเนาะก็มาโซนตึกตัวใหม่ของไอเต็ก แล้วก็มาซอกซื้อเกิบคือเก่า และก็ยังบ่ถูกใจท้าวเนาะ และหลังจากนั้นก็มาฮอดจุดหมายปลายทางของลูกสาว นั่นก็คือเครื่องเล่นของเพิ่นนั่นเอง พอแต่ว่านางเห็นก็เต้นโดดดีดงดีดงดีเดงดงเนาะกับหลานชาย และตอนนี้เพิ่นก็พากันเล่นเนาะ แต่ว่าเราก็จะไปรอซื้อเครื่องท่า ปล่อยเพิ่นเล่นสองคนท่า เสื้อผืนนี้งามๆทุกคน สีนี้เลิศเนาะ เห็นพิมพ์ริพายใส่แบบสวยจ้า และหลังจากที่ว่าซอกซื้อเครื่องได้แล้วเนาะ เราก็มาหาลูกสาวคือเก่าจ้า เพื่อจะชวนกันกลับบ้านนะ และตอนนี้นางก็ขอเล่นก่อน นางว่ายังบ่อยากกลับเทื่อเนาะ แล้วก็มาถ่ายรูปให้นาง ถ่ายวิดีโอให้นาง แล้วก็มาเล่นกับนางหั้นแหละ
ขายอะไรคะ ซื้อเยค่ะ ซื้อเนค่ะ เดี๋ยวเด้อ
และหลังจากที่ว่านางเล่นเมื่อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเติมพลังด้วยการกินข้าวหรือว่าซอกกินนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ และตอนนี้นางก็ย่างซอกไปแล้ว แต่ว่าก็บ่มีอาหารที่ว่าถูกใจนางเนาะ มีแต่หลานชายเพิ่นก็ซื้อกุ้งทอด ทอดกุ้งนะจ๊ะ มีสามตัวเลยทุกคน ประมาณสามสิบพันเนาะ และหลังจากนั้นนางก็ย่างมาซอกซื้อ อันนี้ก็จะเอิ้นหยังก็แพรวา
เยลลี่ค่ะ
เยลลี่เนาะ อืม นางก็เอาทุกรสชาติเลยนะจ๊ะ เต็มจอกหั้นแม่นราคา ยี่สิบห้าพันกีบ และนางก็หยิบไปทุกชิ้น บอกนางว่าหยิบเอาทุกชิ้น แต่ว่าเอาอย่างละชิ้นเนาะ ถ้าเอาหลายมันจะเต็มไว แล้วเราจะกินรสชาติจะบ่ค่อยกันนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนางก็ได้เครื่องแล้วแหละทุกคน ดีใจว่าซั่น แม่ก็ขอชิมอันหนึ่งเนาะ อืม มันก็แซ่บก็หยังอยู่เนาะ มันก็รสชาติหวานแหละทุกคน แล้วก็มันจะเป็นแป้งเป็นอิหยังเนาะ และหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มกลับบ้านนะจ๊ะ ไป บ่แม่นหยังทุกคน จะกลับไปตึกเก่าเนาะ ไปเบิ่งเกิบของคุณสามีนะ เพราะว่าท้าวยังบ่ได้เกิบเทื่อ แล้วเรามาเบิ่งกันว่าท้าวสิได้บ่เนาะเกิบ ຄັ້ງທີສາມ ຄັ້ງທີສີ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ອ່າ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຮ້ານໂຕເກົ່າລະ ຮ້ານໂຕທີ່ເກົ່າທີ່ເພິ່ນຢາກໄດ້ເກີບສອງສາຍເນາະ. ທ້າວກໍວ່າບໍ່ມີສີດຳ ທ້າວກໍບໍ່ຢາກໄດ້ເດີ້ວ່າຊັ້ນທຸກຄົນເອີຍ ຕິນັ້ນຕິນີ້ເນາະ. ເກີບໂຕນີ້ກໍລາຄາຢູ່ທີ່ສອງແສນຫ້າສິບພັນທຸກຄົນ. ທ້າວກໍວ່າຢາກໄດ້ສີດຳວ່າຊັ້ນ.
ສຸດທ້າຍເປັນຈັ່ງໃດລະຍິງ ຄິດໃນໃຈຢູ່ແລ້ວວ່າທ້າວຕ້ອງບໍ່ຊື້ອີກແລ້ວ ບໍ່ຖືກໃຈທ້າວອີກແລ້ວ ຍອມ ອີສັນກໍ ແລະລະຫວ່າງນັ້นเองเนาะ อีฉันก็บ่สนใจเนาะ อีฉันหิว กายมาแถวดอนกอย ฉันก็ซอกซื้อข้าวผัดรวมทะเลกินนะจ้า
ซื้อข้าวผัดแหน่
สองกับกินผู้เดียวสิเป็นหยังเนาะ ได้เครื่องแล้วแล้วเราก็กลับบ้านได้จ้า สำหรับคนที่ว่าเรื่องมากบ่ต้องกินนะจ้า ข้าวผัดก็น่ากินอยู่นะจ้า ราคาสามสิบพันก็จะมีปลาหมึกสองตอน แล้วก็จะมีกุ้งอยู่สองตอน บักแตงสองเตียงนะจ้า แล้วก็มีน้ำซุป ลูกสาวก็กินไปเลยสิจ้า เพิ่นหิวแฮงเนาะ มื้อแลงนี้อาหารที่เรากินก็ตามที่เห็นนะทุกคน ข้าวผัดแล้วแล้วโลดเนาะ แล้วก็อาบน้ำพากันนอนนะจ้า จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้า ไปก่อนเด้อจ้า ใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ บ๊ายบาย
J'ai déjà cramé tous tes bails. Tu n'as jamais été de taille. Pigabéis que je m'ameda. Maintenant on peut dire que t'es sous mes godasses. Est-ce que je regrette? Non.